แสงไฟ
เปลี่ยนรูปตัวเองใหญ่
มีคนเนี่ยมีคน 4 3 4 5 5ป่ะ เจอละมาเลยคอมอน ไหนนะมาดิ ไม่ใช่คนละแคน เดินมาดิเร็วเร็วเร็ว
นะ
มึงต้องทำก็ได้ทำที่บ้านเลย
มันยังไงเนี่ยมันไม่เข้าให้กูอ่ะ เจริญพรยาโยม พรยาโยม
เอาจะเอาออกห้อง
วัดเขามี Wi-Fi วัดเขามี
เทแม่งดิ
เจริญพรยาโยม
โอ้หอเลยมันหอหกอะ
เจริญพรยาโยม
ไม่ต้องสร้างแล้วเจอละกูเจอละเจอละต้องสร้างละ
วัดเขามี Wi-Fi วัดเรามีทีวี
ไปร้องหัว
เจริญพรยาโยม
ร้องทำไมวะ
เอ้าห้องหนึ่งเลยนะเว้ย
เจริญพรยาโยม
ร้อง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 เออถึงมา
อะ
มาดิฮิว
เออ
ไปหาห้องใหม่ บานา
เจอทำไมอ่ะ
ขี้ บานาขี้บานาก้าไอ้ที่ เออ เมื่อไหร่มึงเข้าขึ้นให้กูวะเนี่ย
มามามา
มันกักกักงั้นเลยว่ะ
อย่าเจอพวกมันอาจจะไม่เก่ง
เอ้ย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  สี่ค่า400เอ้ย
เดี๋ยวกดดิ้นมึง
เบล
อย่าพึ่งดิ
ชักว่าเหรอสั่ง
ไม่ต้องรีบค่อยไปค่อยไปบอกแล้วจะรีบไปจะตายห่า
เกี่ยวอะไรอะ
เกี่ยว
ขึ้นอยู่ที่ตัวเองเว้ย อืม หลังบ้านดักได้ไง
เฮ้ยเบลหลุดชิบหายแล้วมึง
กูหลุดว่ะ
ไลน์ออกให้มันหน่อย
ไม่เป็นไร บอกมันให้มัน
อ่อนเหรอนี่ให้อ่อนออกไปเหรอนี่ตัวอ่อนออกเหรอ
ใช่ใช่ใช่
ว่ากูนะไอ้สัตว์ ได้จำไว้ว่ากู
ไอ้ข้าวมันว่าไอ้ตัวอ่อนออก
ว่ากู
หมนนะยายอยู่เฮ้ยสวย นี่ เออสวย
Headshot.
โอ้โห
ไอ้เหี้ยปอนบอกกูไม่ได้สักตัว
อืม
ปอนทำไมปอนทำไมอ่ะปอนทำไมอ่ะ
ปอนไม่ได้สักตัวไอ้เหี้ย
คนมาตายแน่เนี่ย
ฮะ
ไว้ทำอะไรอ่ะ ทำอะไร
ไอฟอ ไอเลยพอไอฟอ
เฮ้ยขอวางก่อนขอวางก่อนจะได้แต้มเยอะ
รู้วางไว้ดิใครว่าอะไรอ่ะ
Bomb has been planted.
ตัวเดียวตัวเดียว
ๆไว้ข้าทำอะไร
โคตรกากเลยเล่นสบายดีกว่ามา อ่อนให้แม่งอีกทีนึง
อืมมันมีงานอยู่ มันมีกระดาษอยู่
เหี้ยตกใจ
เนี่ยโคตรชอบมุมนี้ที่ผายเลย
Bomb has been planted.
ปองไม่มาตีอะไรนะ ไปคุมหลังให้คุมหลังให้ไปใหญ่ไป
นั่นเลย
หลังไม่ใหญ่หลังไม่สามแยกสามแยก
อืม สองตัวล่างทำอะไร
ตาเขียวใหญ่นะมึง
เกะกะวะข้าว
เรื่องกูเนี่ย ไอ้ย่าตายคู่
ป้า
วนน่ะ เออ คนเลยคนนึง
Bomb has been planted.
นั่นแหละ
บ่นบ้าอะไรนี่
บนปะล่ะเอบนเนี่ยเอบน
เฮ้อไอ้บนอยู่นู่น
โอ้โหชน
เข้าไม่ได้มันจำกัดหรือเปล่า
เออไม่ได้
ไม่รู้ตอนแรก
เราสด อะไร
มีสิทธิ์ป่ะมีสิทธิ์ป่ะ
มีตีน
รวยให้ตายให้ตายเหอะพระเจ้า อันนี้ไม่ทำอะไรอย่างนี้ ไม่ได้แล้วแต่ภาพ
วางก่อน
Red team win.
แดงเข้ามา
ไหวแน่
สาบิสลับฟังไงฟัง
<laughs> เฮ้ยใหญ่ เอ็งมาที่แคนดิรูปแคน เออแล้วกดมาที่จัดการ
ทำไมปรับมึงเป็นเสนาเหรอ
ไม่แล้วก็จัดการสมาชิกแล้วสิทธิไล่ออกจากแคนเสนา เอาถ้ากูเป็นเสนากูเตะหัวแคนออกได้ เอาได้กูเตะถ้าสมมติมึงให้เสนามั่วแล้วมันไปเตะคนอื่นทั้งแคนนะ
เตะใครนะ
เตะทุกคนได้อะ
แล้วมึง
เสนา
มึงจะเอาใครออก
ไม่หมายถึงอะถ้าคนเกรียนมาแล้วให้เสนาไปอะ มันเตะทุกคนได้
เออช่างแม่งเหอะ
ก็เนี่ยก็เสนาก็มีแค่นี้แหละก็เพื่อนเรานั่นแหละที่เป็นเสนา คนอื่นก็ไม่
ติ๊กก่อนเพื่อความปลอดภัย
ละเพื่อนละ เดี๋ยวดู ภาพไม่ค่อยชัด
ไม่มันกูบูพี่ลงมึงไงเดี๋ยวรอเป็น120ก่อน
ภาพบอกร้อย เรามาอัพโหลดใหม่ จากคนแรกก็ยังไม่จบ
ไอ้สักแล้วเสนากูออก ไม่ใช่กูหมายถึงคนอื่น
นี่คืออะไรนะ
เออ กดจัดการไอ้ที่มันมีช่องข้างๆอ่ะ ข้างขวาอะ
O N K
เออปรับซะ
O ต้นข้าว แต่ว่าอันนี้ปะวะ
ต้อง TonKao Gamer
ที่เมียควายดูที่เมีย
ไป
ฝ่ายความ
จีฟอนไปแล้วไปจีฟอนด้วย
ฝ่ายความเลยที่อ่ะกูบอกชอบพูด เฮีย ทำไมไม่ทำยังมีเทสปืนด้วยนะ
ก็เทสก็บอกว่ารีวิวปืนหายไหมน่ะ
ฟิว เออ ไม่รีวิวกูเล่นให้ดูอ่ะ
ทำยัง ทำยังใหญ่
แล้วดูช็อตนี้นี่ไอ้เหี้ยดูช็อตนี้นี่แต่หน้ากากไม่ไหว่
ไอ้ใหญ
ดูช็อตนี้
ทำยัง
ดูไงล่ะ มายังเนี่ย
มึงตาย พร้อมยังพร้อมยัง โยกไหนก็ดีปอนมาแล้วเนี่ย
เออ
เร็วก่อนที่เวลากูจะหมด
เนี่ย เอ็งมาที่เอ็งที่
ชนะ
กันไว้ก่อนเถอะใหญ่เชื่อกูกูเคยโดนแล้ว
เฮียสอไปโดนเขาไอ้สัตว์
แต่โดน
กด
โป้ง
กดเหมือนที่หัวเอาเสนาเออแล้วมองจะเห็นด้านขวา เออกดติ๊กแรกเออ
เสียง ไอ้ปอนเสียงดังไหวเฮีย
ติ๊กออก
เบาเสียงไหนก็ดีปอนเสียงดังเฮียลองฟัง
มึงไม่ฟังกูอ่ะกูไม่ลด
ได้กูลดเสียงกูก็ได้ว่าเฮีย มันโคตรดัง เฮดช็อต ก็ตายหนึ่งตัว แล้วมึงก็ตายแน่นอน เหี้ยมันอยู่ไหนนี่แกไอตัวที่มึงอยู่ข้างบนมันอยู่ไอ้เหี้ยน่ะมันล่อหัวเขาแน่นอนอ่ะอ้าว ตรงนั้นที่มึงเล่นมันล่อหัวเขา
ไม่นอนติดปืนกูใหญ่ไอ้เหี้ย เกะกะตาขึ้นมา มันน่าหมด
ที่ไทยไอ้เหี้ย ไอ้นี่โดนพระเอกโอ้โหขึ้นบันไดมาเนี่ย ผมตกให้มึงด้วย ประมาณนี้มั้งประมาณตอนนี้แหละที่มึงล่อหัวเขาอ่ะ ไปยืนแบบตรงกระโดดแล้วล่อหัวเขา
นั่นไม่กระตกไม่ยิงไม่โดน
แต่ไอ้เหี้ยน่ะล่อหัวเขาไอ้เหี้ย ร้อยเพื่อนโดนยิงล่อหัวใจถูกใจหน่อยถูกใจหน่อย แล้วเขาใส่ใจ
แม่เนี่ยเป็นนักกีฬาปิงปอง
โอ้โห
ตอนแรกไม่ทราบเลยค่ะว่า